แม่เดี๋ยวแม่นั่งรอตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวหนูไปสั่งน้ำกับแผ่นดินก่อน แผ่นดินแฮ่ พี่น้ำตกใจหมดเลยเล่นอะไรคะเนี่ย
อืมเราหรือเปล่าที่เล่นก่อนแอะกะจะมาแกล้งแผ่นดินนะดิ
ใช่ค่ะแล้ววันนี้ทำไมเป็นพี่น้ำล่ะคะที่มาเปิดร้านแทนแผ่นดินไปไหน
อ๋อแผ่นดินไปเสียภาษีอ่ะก็เลยให้พี่มาเฝ้าร้านนี่ไง เออแล้ววันนี้รับอะไรดีคะพี่น้ำพร้อมรับออเดอร์ค่ะ
งั้นเอาเป็นน้ำแดงสองแก้วค่ะแล้วก็ขนมอันนี้แล้วกันค่ะแม่น่าจะชอบ
อันไหนอันนี้เหรอ
ใช่
เอ้ยนี่เพิ่งลงวันนี้เลยนะเนี่ยเป็นกล้วยเบรกแตกจากเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินพระนครศรีอยุธยาจ้ะ
โอ
งั้น้ เหลือสองซองพอดีเอาสองซองเลยเนาะ
แหมพี่น้ำก็ขายเก่งเหมือนแผ่นดินเลยนะคะเนี่ย
พี่น้องกันไงถอดแบบกันมา
งั้นเอาสองซองเลยค่ะ
ได้จ้ะนั่งรอเลยเดี๋ยวพี่ไปเสิร์ฟนะ มาแล้วค่ะน้ำกับขนมอร่อยอร่อยมาเสิร์ฟแล้วค่ะ
อืมขอบคุณมากลูก
นี่ค่ะ
น่าทานมากเลยขนมน่าอร่อยนะ
อืม อร่อยแน่นอนค่ะลองชิมดูนะคะ
ค่ะ
เออพี่น้ำคะทรายขอถามหน่อยได้ไหมคะเรื่องของการชำระภาษีที่ดินนะคะ คนที่ได้รับการจัดสรรที่ดินจากสปกเนี่ยจะต้องมีการชำระภาษีด้วยไหมคะ
เออพี่ว่าจะหาโอกาสคุยเรื่องนี้กับทรายแล้วก็คุณน้ำพอดีเลยค่ะ
อืม
ว่าได้มีการเตรียมชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างบ้างหรือยังคะ
ยังเลยลูก
อ๋อ
แต่ว่าป้าก็สงสัยนะว่าเอ๊ะทำไมเกษตรกรอย่างพวกเราอ่ะ ยังจะต้องเสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างด้วยล่ะ
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะคะ พระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาตรา ห้า เนี่ยเขามีการกำหนดเอาไว้ค่ะคุณนะว่าผู้เสียภาษีเนี่ยหมายถึงว่าบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคล ซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินสิ่งปลูกสร้าง หรือว่าเป็นผู้ครอบครอง หรือทำประโยชน์ในที่ดินสิ่งปลูกสร้าง หรือว่าเป็นผู้ที่ครอบครอง หรือทำประโยชน์ในที่ดิน หรือสิ่งปลูกสร้างอันเป็นทรัพย์สินของรัฐ เป็นผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษีตามพระราชบัญญัตินี้ค่ะ ซึ่งจากการที่สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.เนี่ยได้มีการนำเอาที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดินของเราเนี่ยนะคะมาใช้หาผลประโยชน์โดยมีค่าตอบแทนทั้งในเรื่องของการเช่าเช่าซื้อหรือว่าเป็นเรื่องของหนังสืออนุญาตหรือยินยอมให้ใช้ที่ดินซึ่งตามสัญญานี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นผู้ที่มีหน้าที่ในการชำระค่าภาษีต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการระหว่างเช่าเช่าซื้อนะคะหรือว่าอนุญาตยินยอมให้ใช้ที่ดินแล้วเมื่อพรบภาษีที่ดินนี้เนี่ยมีเจตนารมณ์ที่จะเรียกเก็บภาษีที่ดินมีเจตนาที่จะเรียกเก็บภาษีจากผู้ครอบครองที่ดินหรือทำประโยชน์ในที่ดินนั้นๆหรือเป็นสิ่งปลูกสร้างอันเป็นทรัพย์สินของรัฐซึ่งเป็นผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษีตามพระราชบัญญัตินี้ค่ะรวมไปถึงให้หมายความว่ารวมไปยังผู้ที่มีหน้าที่ชำระภาษีแล้วก็รวมไปยังผู้แทนภาษีตามพระราชบัญญัตินี้ด้วยค่ะ
แผ่นดิน เอ้า
เอาอิงกี้มานั่งเร็วนั่งเลยนั่งเลย
มา
สวัสดีค่ะ
<laughs>
ทำอะไรกันอยู่คะเนี่ย ดูคุยอะไรสนุกสนุกกันอยู่ใช่ไหม
อื มอยากคุยด้วยเหรอ เนี่ยกำลังคุยเรื่องของการชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างอยู่ อิงกี้มาพอดีเลย อิงกี้ก็รู้เรื่องนี้เหมือนกันค่ะ
อ๋อ
ใช่แล้วค่ะ
พรีเซนเตอร์เหรอ
เพราะว่า
เพราะอิงกี้เป็นพรีเซนเตอร์ของสปกค่ะ
นี่ เพราะฉะนั้นโซโล่มาตราเก้าเลยค่ะ
ค่ะ มาตราเก้าเนี่ยกำหนดว่าผู้ซึ่งเป็นเจ้าของหรือว่าครอบครองที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างอยู่ในวันที่ หนึ่ง มกราคมของปีใด ก็เป็นผู้ที่เสียภาษีสำหรับปีนั้นค่ะ กรณีที่สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเนี่ยนำที่ดินเพื่อเป็นทรัพย์สินของรัฐ ให้เช่า เช่าซื้อ และอนุญาตหรือยินยอมให้ใช้ที่ดินเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด แก่เกษตรกรและประโยชน์สาธารณะของประเทศค่ะ และในสัญญาเช่า เช่าซื้อ และหนังสืออนุญาตหรือยินยอมให้ใช้ที่ดินได้กำหนดให้ผู้เช่า ผู้เช่าซื้อ และได้รับอนุญาต หรือยินยอมให้ใช้ที่ดิน เป็นผู้มีหน้าที่ในการชำระภาษีต่างๆ ในการเช่า เช่าซื้อ และได้รับอนุญาตหรือยินยอมให้ใช้ที่ดินค่ะ ดังนั้นจึงเป็นผู้ครอบครองหรือทำประโยชน์ในที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างของสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม อันเป็นทรัพย์สินของรัฐนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วจ้ะ ซึ่งผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษีตามกฎหมายดังกล่าวในรายการนี้นะคะ ก็ขอความร่วมมือจังหวัด หรือว่าไปแจ้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ก็ได้ ถือเป็นการปฏิบัติตามแนวทางดังกล่าวนะคะ และให้องค์กรปกครองท้องถิ่นนะคะ ประสานข้อมูลเกี่ยวกับที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง จากสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดโดยตรงได้เลยค่ะ
แล้วใครบ้างคะที่จะต้องเสียภาษีตามกฎหมายนี้
อืมเข้าใจง่ายๆเลยนะยายทราย คนที่ต้องเสียภาษีเนี่ยก็คือเจ้าของหรือผู้ครอบครองที่ดินประเภทโฉนดนสสามนสสามก สคหนึ่งใบจองใบเหยียบย่ำใครที่มีเอกสารนี้ก็ต้องเป็นผู้ที่เสียภาษีจ้ะ
อืมแต่ก็ไม่เห็นจะมีสปกเลยนะ
ใช่จ้ะ
แหมฟังยังไม่จบเลย กลุ่มที่สองเนี่ยก็คือผู้เข้าทำประโยชน์ในที่ดินของรัฐที่มีสิ่งปลูกสร้างอย่างเช่นบ้านเรือนโรงเรือนหรือว่าสิ่งปลูกสร้างอื่นๆบนที่ดินของรัฐทุกประเภทเลยนั่นก็คือที่ดินสปกที่ราชพัสดุที่นิคมสร้างตนเองที่นิคมสหกรณ์ที่ป่าไม้เป็นต้นในกรณีของทรายกับป้าพรทิพย์เนี่ยก็คืออยู่ในกลุ่มนี้ค่ะต้องเสียภาษีเหมือนกัน
อืมแล้วเราต้องเสียเท่าไหร่อะลูก แพงไหม
<laughs> ก็ถ้าเป็นประเภทที่ดินที่ทำอาชีพเกษตรกรรมไม่ว่าจะเป็นพวกทำนาทำสวนทำไร่หรือว่าเลี้ยงสัตว์ต่างๆเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเลี้ยงหมูอะไรพวกเนี้ยค่ะก็จะเสียในอัตรา ศูนย์จุดหนึ่งห้า ของฐานภาษีค่ะ
อืม
เอาอย่างนี้นะคะยกตัวอย่างง่ายๆเลยสมมุติว่าเป็นตัวเลขเนี่ยเอ่อถ้าเกิดว่าเราถือครองที่ดิน ยี่สิบ ไร่นะคะและราคาประเมินที่ดินเนี่ยอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น บาทเราก็จะต้องเสียภาษีอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทต่อปีค่ะ
โอ้โห เลขคณิตคิดในใจของอิงกี้เนี่ยยังเก่งเหมือนเดิมเลยนะ
แน่นอนนี่ใครนี่อิงกี้ไหนจะให้คิดอะไรอ่ะบอกมาเลยค่ะ
งั้นเอาเป็น สิบบวกสิบยกกำลังห้าหารสาม square root สองเป็นเท่าไหร่
โอ้โห ให้คิดขนาดนี้ก็เป็นลมพอดี
โอ้โอ้หยอกเล่นอิงกี้เพื่อนรัก
แหมแกล้งกันขนาดนี้แล้วยังมาเรียกเพื่อนรักอีก
โอ้ล้อเล่นดีกันนะดีกันนะดีกันนะ
ดีก็ได้เห็นว่าเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กหรอกนะแล้วก็อิงกี้ก็ไม่ค่อยมีใครคบด้วย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวกลับมาเรื่องภาษีอีกหน่อย
อือหือ
ป้าก็ยังสงสัยอยู่อะแล้วเราจะไปเสียที่ไหนอะลูก
โอ้ยง่ายๆเลยค่ะไปที่ใกล้บ้านได้เลยไม่ว่าจะเป็นอบตหรือว่าเทศบาลใกล้บ้านก็สามารถไปยื่นเสียภาษีได้เลยค่ะ
ขอบคุณนะหนูน้ำอืม
ยินดีค่ะ
เก่งฉลาดแล้วก็น่ารักด้วย
โอ้ยขอบคุณค่ะ
แหมแหมแหมอิงกี้อะพูดไปตั้งเยอะคุณป้าชมอิงกี้บ้างสิคะ
อิงกี้ก็เก่งอะนะแต่ว่าน้อยกว่าหนูน้ำเยอะเลย
เยอะเลยเหรอ
อืม
แค่นี้ได้ไหม
เยอะมาก
โอ้ คู่นี้นี่ ตลอดเลย
อ่ะอ่ะอ่ะยอมพี่น้ำก็ได้ค่ะยังไงพี่น้ำเนี่ยก็เป็นว่าที่พี่สามีของอิงกี้อยู่แล้ว
โอ้โห
ๆตายและ
ครอบครัวเดียวกันยอมกันได้
ใหญ่คนนี้นี่ ขี้ตู่กลางนาขี้ตาตุ๊กแก
โอ้มาอีกแล้วเพลงนี้
โอ้ย ยายนกกระจอกเทศ
นกไนติงเกลค่ะ
ใจเย็นค่ะทุกคนเอามากินขนมดีไหมคะมาค่ะกินขนมดีกว่าค่ะ
ไม่เป็นไรครอบครัวเดียวกัน
ขี้ตู่กลางนาขี้ตาตุ๊กแก
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับซิทคอมสุดปลื้มกับแผ่นดิน by สปกที่เพิ่งดูจบกันไป สนุกแล้วก็มีความรู้ใช่ไหมล่ะคะ แต่ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่ดูแล้วเกิดข้อสงสัยอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อที่สปกใกล้บ้านได้เลยค่ะ หรือว่ายกหูโทรศัพท์โทรไปที่สายด่วนสปกก็ได้นะคะ ที่เบอร์ หนึ่งเจ็ดหกสี่ ค่ะ